อ้าวสวัสดีครับผม sostv สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเกม PC Creator นะครับ ก่อนจะดูคลิปนี้จบนะ กรุณากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ ด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนการลง อ่า ซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะ ตัวนี้ครับ MACOS หรือเปล่า อ่าน อ่านไม่ถูก อ่านไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็คล้ายๆตัวพวก Windows ครับ ตัวใหม่ ตัวนี้ครับมันต้องเป็นตัวเฉพาะเลย คือแบบถ้าเราลงผิดเนี่ยมันจะเข้า อ่า ไม่ใช่สิ ถ้าเราประกอบคอมแบบ อ่า ประมาณว่าปอบประกอบคอมไม่ตรงกับซอฟต์แวร์ตัวเนี้ย มันจะติดตั้งไม่ได้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่า เอาคอมตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลง Windows ลงอะไรซอฟต์แวร์แล้วนะ อ่าครับ กด run ไป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน รอเครื่องเปิดก่อน อ่า เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ที่ลง Windows ครับ นี่ครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ครับ เรากดติดตั้งครับ อ่ะครับ จอฟ้ามันจะขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับ Error อ่า ที่ผมเล่นมาเนี่ย ที่ผมทำได้ก็คือ อ่า ซี พี ยู เนี่ยต้องเป็นของ อ่า ค่าย Intel ส่วน จี พี ยู เนี่ยคือการ์ดจอครับ จี พี ยู นี่คือการ์ดจอ อ่า กดไปครับ ที่ผมทำเนี่ย นี่ครับ ของที่ผมใส่เนี่ยคือ ซี พี ยู ของ In Intel ครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะใส่ได้ อ่า ทุกรุ่นหรือเปล่า คือไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าเป็นค่ายของ Intel น่าจะใส่ได้ทุก ทุกรุ่นเนาะ แต่ว่าผมยังไม่ลองรุ่นอื่น ส่วนนี้ครับ การ์ดจอ การ์ดจอไม่ใช่ตัวของมันครับ การ์ดจอเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ T ครับ อ่า อ่านว่า T เนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนการประกอบคอมนะ ผมจะเอาคอมตัวนี้เหมือนเดิมครับ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนใหม่นะ สิ่งที่เราจะจะต้องเปลี่ยนใหม่ ที่ผม อ่า ทดลองมา ก็คือ ที่เราต้องมีก็คือการ์ดจอตัว อ่า รุ่นนี้ครับ อาร์ เอ็ม ดี ครับ ต้องเป็นรุ่นของ อาร์ เอ็ม ดี การ์ดจอเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าใส่ได้กี่อย่างนะ แต่ว่าที่ผม อ่า ประมาณว่าผมทดลองแล้วล่ะ ที่ผมทดลองมาเนี่ย ต้องใส่ของนี่ครับ เอ เอ็ม จี เอ เอ็ม ดี ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี อะไร เอ เอ็ม ดี เออ ต้องใส่ตัว A เอ เอ็ม ดี ครับ ค่ายของ เอ เอ็ม ดี ครับ ใส่ได้แล้วมันลงได้ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงได้ อ่า ทุกรุ่นเหมือนกันไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกับ ซี พี ยู ไม่แน่ใจเหมือนกับ ซี พี ยู นั่นแหละครับ แต่ว่าที่ผมลองทำมาเนี่ยมันได้ผลนะ ได้ผลดีเลย เนี่ยครับ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ตัวใหม่นะครับ เอา ผมเพิ่งรู้นะว่ากดค้างแล้วมันจะใส่ มันจะใส่ให้เลย เพิ่งรู้เลย ใส่ตัวเดิมเข้าไปครับ โอเค คราวนี้ครับ รอมา โอเค มาแล้ว ลากคอมมาใส่ครับ เปิด ลงซอฟต์แวร์ไป อ่า ที่ลงคลิปช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมขี้เกียจหรืออะไรนะ คือผมทำงานพิเศษ ทำงานพิเศษ วันละห้าสิบ ทำงานพิเศษกับครอบครัวครับ ซ่อม ซ่อมรถ วันละห้าสิบ ถ้าลงคลิปช้าอะไรก็ไม่ต้องสงสัยครับ คือผมซ่อมรถ แล้วก็อีกอย่างคือตอนนี้กำลังสั่งหูฟังอยู่ เอามา อ่า ทำคลิปต่อครับ กำลังซื้อหูฟังอยู่ ส่งมาจากไชนีสเลยนะ จีน น่าจะติดโควิดอะ เปิดไป รอมันติดตั้งครับ ปกติมันจะขึ้นจอฟ้านะ ถึงครึ่งหนึ่ง นี่ครับ มันขึ้นสุด อ่า เราจะลงเลย อ่านว่า Max ใช่ไหม Mac โอ เอส ลองลง กดลงไปครับ อ่า ที่ผมสอนเนี่ยคือเผื่อมีใครบางคนเนี่ย เควสต้องใส่ อ่า ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะ ต้องใส่แทน Windows อ่ะ ต้องใส่ใช้ตัวนี้ตรงตัว Apple อ่ะ ต้องลงตัว Apple ผม ผมเลยมาสอน แต่ว่าผมยังไม่เคยเจอเคสมันอ่ะ โอเค โหลดไปครับ โอเค ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่คือ อ่า เป็นของ Apple Apple เป็นของ Apple ก็ติดตั้งพวกแอปอะไรตามปกตินะ ที่ผมดูติดตั้งตามปกติ ปกติหมดเลย อืม ปกติหมด อ่า วันนี้ผมเอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน คลิปสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะ อ่า ถ้าดูถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งตามคลิปใหม่ๆจากช่อง เอส โอ เอส จากช่องของผมด้วยนะครับ